มารอบนี้ทำไมเปลี่ยนไปล่ะน้องเบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องเบลมาทำอะไรครับนี่
พอดีมาบวงสรวง
บวง
ให้เจ๊แต้วครับผม
บวงสรวงอะไรครับนี่
บวงสรวงเพิ่น
เพิ่นถูกเลขอือ
ถูกรางวัลใหญ่
ตัวไหนล่ะน้องเบล
โอ
หก้เก้าหก
หกเก้าหก
ครับ
ป๊าดสามตัว
ที่แรกมาบวงสรวงให้เพิ่นคือเป็นงานไหว้ครูเพิ่นที่ผ่านมา
เออ ครับ
ครับก็ได้มาล่ำให้เล่าคือเก่าคือกัน
เออ อืม
คือที่เอ็นเฮ็ดเปลี่ยนนี่คือล่ำงานเจ๊แต้วงานแรกคือล่ำงานไหว้ครูเพิ่น
เออ ครับ
แล้วไปที่นี่ที่ว่าได้มารอบที่สองก็คือเจ๊แต้วนะเล่าอันฝันเล่าฝันว่าปู่นะมาบอก
อืม ครับ
มาบอกเลขเล่าว่าอันที่แรกนะเล่าว่าสิซื้อหนึ่งศูนย์หนึ่งปู่บอกว่าบ่แม่นปู่บอกว่าซื้อตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือเจ๊แต้วฝันว่าผมนะเฮ็ดโต๊ะบวงสรวงมาให้
ครับ ครับ
แล้วเป็นตัวเลขคือจังข้างหลังเนี่ย
เออ
ว่าอันเฮ็ดบ่เฮ็ดอันบายสีตัวเลขจังเสียมาให้ปู่แล้วว่าซื้อเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอ้ อืม
ปู่ละสี่ใส่น่ะให้ซื้อตัวเนี้ยหกเก้าหกเนี่ย
โอ
เจ๊แต้ว้ฝันว่าผมน่ะเฮ็ดอันบายสีอันเนี่ยตัวเลขตัวเนี้ยมาให้
ครับหกเก้าหกเนี่ย
แล้วก็เลยแม่นแล้วก็ไปซื้อตัวนี้ตัวเดียวเลย
ถูกเท่าไหร่เนี่ย
ถูกเป็นล้าน
โอ้โห
<laughs> แล้วซื้อตัวนี้ตัวเดียวถูกเป็นล้าน
โอ้
แล้วที่เนี่ยปู่ก็บอกอยู่ว่าอันซื้ออันสิบเก้าอีกเด้อว่าซั่นเพราะเพิ่นไปซื้อแล้วมันซื้อบ่ได้
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยอันอ่าเสียนุ
ครับ
เพิ่นก็เลยไปหาได้หกหนึ่ง
โอ
โอ้แฟน
เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
้
เสียนุนี่เป็น
ลอตเตอรี่ได้สองใบ
แฟนเพิ่นเด้
แฟนเจ๊แต้ว
แฟน แมนแฟนเจแต้ว
เจ๊แต้วพม่านเนี่ยเนาะ
แมนครับคือเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างกันเลย
โอ้ได้ทั้งคู่เลย
คือปูแมนปูเพิ่นบอก
ครับ
เพราะว่าอันเพิ่นฝันเนาะเพิ่นว่าเนี่ยปู่บอกให้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยฝันคือจังได้บวงสรวงแล้วน้องโบเฮ็ดอันใบสีตัวเลขมาให้ตัวเนี้ยล่ะหกเก้าหก
หก ปาด
บัดที่นี้รอบที่สองเพิ่นก็เลยได้ให้มาเฮ็ดเนี่ยล่ะบวงสรวงเนี่ยล่ะหกเก้าหก
ครับ ถูกเป็นล้านเลยเหรอน้องเบล
ของเพิ่นแม่นถือเป็นล้าน
โอ้วันนี้ก็เลยกลับมาบวงสรวงใหม่
ครับ แม่นกลับมาบวงสรวงใหม่ก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาล่ำให้อีก <laughs> ก็เลยได้มาพ้อลูกจังซี่ล่ะ
โอ้โห แต่งั้นไม่เห็นกันง่ายๆนะแบบนี้น่ะ
แม่นครับแม่น
ปกติก็เห็นนั่งทำใบสีอยู่เนาะ
ครับเฮ็ดเฮ็ดบายศรีจัดโต๊ะห้างเที่ยก็เป็นผู้ช่วยพราหมณ์อาจารย์ต้อม
โอ้ โอ้โอ้รับหลายงานใช่ไหมเนี่ยเอาสมมุติว่า
<laughs> ครับ
อ่า เอฟ ซี ทางบ้านนะอยากจะบวงสรวงอยากให้น้องเบลไปรำก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ติดต่อมาทางอาจารย์ต้อมเลย
ติดต่อมาทางอาจารย์ต้อมเลย
ใช่เพราะว่าเราไปด้วยกันตลอด
ครับ
ครับไปนำกันกับอาจารย์ต้อมตลอด
อจุดต้อม
อ๋อจุดต้อมดงนาคนคร
บ้านบ้านฟ้า
ครับบ้านฟ้าทักมาบ้านืฟ้าได้เลยมีงานพิธีบวงสรวงอะไรอยากให้อาจารย์ต้อมไปทำพิธีอยากได้โต๊ะบวงสรวงไปอย่างเงี้ยครับผม
อ ม ครับผม ครับ ครับ อืม
ก็คืออ่าติดต่ออาจารย์ต้อมทางบ้านฟ้าได้เลยคืออจุดต้อมดงนาคนคร
เอา แต่ว่า ที่ผมอยากรู้นะ
ครับ
น้องเบลอยากรู้มากเนาะ
ครับ
ที่เขาตามงานเนี่ยเขาเขาว่าเขาบูชาอะไรไปเขาว่าเขาปังมากเลยอ่ะ
ครับก็คือตามงานอาจารย์ต้อมแกจะมีเหรียญไปด้วยไปขึ้นไปเข้าพิธีทุกพิธีที่มีโต๊ะบวงสรวง
เออ
ครับที่ไปก็มีเป็นเหรียญนาคาพลิกชีวิตคือเราเอาขึ้นโต๊ะบวงสรวงแล้วเหมือนเหมือนการได้ทำพิธีปลุกเสกได้ให้ทำพิธีต่างๆอะไรเรียบ้ร้อยแล้วไปทุกงานครับผมโชคทุกงาน
โอ แล้วแล้วจะได้โชคอย่างนี้เหรอ โอ
ได้โชค้ได้อ่าการงานค้าขายอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็เจริญขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเป็นนาคาพลิกชีวิต
รวมเมื่อกี้เจ๊แต้วก็โชว์เจ๊แต้วบอกว่าบูชาเหรียญอันนี้มาแล้ว
ครับใช่บูชาเหรียญแกก็เลยถูกสามตัวตรง
อ๋อ ครับแล้วเหรียญเท่าไหร่น้องเบล
<laughs> อ่าสองเก้าเก้าครับผม
แล้วจะติดต่อสมมุติว่าคนอยากได้จะติดต่อทางไหนติดต่ออาจารย์ต้อม
ครับ ติดต่อทางอาจารย์ต้อมเลยครับเพราะว่าอาจารย์ต้อมแกจะเป็นคนอ่าเช็คเหรียญดูเหรียญอย่างเงี้ยครับผมเช็คเหรียญดูเหรียญว่ามีเหรียญเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมีจำนวนจำกัดนะเนี่ย
อืม จำนวนจำกัดเหรอครับ
ใช่ครับมีจำนวนจำกัด
มีร้อย
เอามีมีติดต่ออันไหนครับ
ติดต่อทางเบอร์อาจารย์ต้อมก็ได้ครับ
อะไรครับผม
ศูนย์เก้าสามเจ็ดศูนย์แปดหกเจ็ดสามสองครับผมติดืต่อได้ทางอาจารย์ต้อมทั้งเหรียญทั้งพิธีพราหมณ์ทั้งโต๊ะบวงสรวงอย่างเงี้ยครับผมติดต่อได้หมดเลย
ครับ อ ม ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ครับเป็นความเชื่อ
คือเขาได้เขาเลย
ครับ ใช่
มาทำพิธีบวงสรวงโอ้ขนลุกเลย
ใช่ครับ แล้วก็เป็น ความศรัทธาของเราด้วยนะครับผม
อืมความศรัทธาของเรา
ครับ แต่ละคนแต่ละท่านความศรัทธาครับ
ครับ อืมโอ้มา
ศรัทธาจึงเกิดปาฏิหาริย์
มาลุคนี้เปลี่ยน <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็น
<laughs>
บ่ได้โอปอจื่อน้องเบ
โอ้ เออจำไม่
ครับ
ลบ่ได้
ได้น้องเบล
<laughs>
น้องเบลฝันบ่นี่มีแนวทางฝาก
นะครับ เออเอามา
อ
เอฟ ซี
เข้าเรื่องกันดีก่ว่า
า ฝันยังบ่ทันได้ฝัน
ครับ
แต่ว่าที่ไปล่ำอยู่ทางโคราช
ครับ
ไปล่ำทางโคราชแล้วทีนี้อั่นมันอยู่ใกล้กับปู่นิลกาฬ
อืม
อยากไปหาเพิ่นได้ไปพ้อเพิ่นบัดทีนี้ได้ไปรำถวายเพิ่นพร้อมเดะ
ครับ
แล้วก็ไปล้วงไหไปล้วงไหพร้อมในมื้อนั้น
อืม
อ่าที่รำให้เพิ่นแล้วก็ไปล้วงไหก็ได้อ่าเลขสามตัวมา
เออ
หนึ่งสามหก
ย้ำอีกรอบหน่อยครับ
ครับหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
ครับเลขล้วงไห
เลขล้วงไห
แล้วก็อ่าเลขสองตัวสิได้ซีซี
อืม
ที่ได้ซีซีเพราะว่าอันสิล้วงอันเดียวแต่ว่ามันติดขึ้นมาทั้งสองอัน
เออเลยได้ซีซีเลย
ไม่อันก็เลยได้ซีซีเลยมันมีอันเลขซีอันสองหน่วยพุ่น <laughs> ก็เลยได้ซีซี
โอ
ขึ้นมา
้
ครับผมแต่ว่าอันที่ว่าเลขสูตร
ครับ
เลขสูตรนะ
อ่ามีสูตรด้วยเหรอครับวันนี้
แมนเพราะว่าคิดเลขสูตรมาแล้วแต่ว่า
อืม เอา
เลขสูตรอัน
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้บ่ล่ะบัด
วิ่งนะเลขวิ่งนะบ่พลาดเลยเด้ปีนี้นะ
ทั้งปีเลยเหรอน้องเบล
แมนทั้งปีอันที่ว่าอันที่ว่าวิ่งเจ็ดนะก็เข้ารอบนั้นเจ็ดบนเจ็ดล่าง
เออ เออ
เมื่อกี้ก็เข้าหกบนหกล่างเลขวิ่ง
ไม่เคยหลุดเลย
ยังยังไม่เคยหลุดในปีนี้
โอ้โหปีหกแปดเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับ
วิ่งยังไม่หลุดเลย
วิ่งยังไม่หลุดเลย
โอ้ยขนลุกเลยอยากรู้จังเลยครับงวดนี้
ครับเลขวิ่งครับเลขวิ่งวันนี้นะ
เลขศาลปู่ก็ วิ่งหก
วิ่งสี่กับห้า
ครับวิ่งสี่กับห้าครับผม
ได้หกเหมือนเดิม
มาด้วยกันไหม
มาด้วยกันได้ ครับ
อืมวิ่งสี่กับห้าแล้วจับคู่มีไหมน้องเบล
เลขวิ่ง จับคู่ จับคู่จะมีตัว สามตัวจะมีสี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
อืม
อืมไหนขอดูหน่อยครับแป๊บนึง
ครับ
สี่หกเจ็ด
ครับ
อืม
กลับมีตัวกลับหัวมาสี่เก้าเจ็ดนั่นไหม
กลับหัวไหมกลับหัวไหม
ได้ครับจับคู่ได้
กันไว้ได้
สี่หกเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเนาะน้องเบลเนาะ คือเน้นที่สุดก็คือสี่หกเจ็ดเลย
ครับ
อืมเกือบตรงเลขประจำสำนักเลยนี่
จับคู่มา <laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าเลขเลขทูบตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็คือ อะไรนะสอง
อ่า สอง
สองหกเจ็ดสองเก้าเจ็ดหรืออะไร
เก้าเจ็ด เก้า เอ่อ เจ็ด เจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าสอง นี่แหละ
โอ้
ครับ นี่ เอ่อ ธูปที่บวงสรวงวันนี้
ครับ
ครับ
อ่าเขาถูกกันเป็นล้านเลยเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่ครับ ถูกเป็นล้าน
อืม
เพราะว่าเพิ่นเชื่อ เพิ่นศรัทธาครับผม
ครับ
เพิ่นทำโต๊ะบวงสรวงเสร็จปุ๊บ นี่แหละ ถูกหวยเลย
เออ
<laughs>
อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะ เอฟ ซี นะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ครับ ความเชื่อส่วน
คือน้องเบลก็มาแบ่งปันเป็นเลขบวงสรวงเลขความฝัน
ครับ เลข
นะครับ
แนวทางเลขสูตรแต่เลขวิ่งเนี่ย
ใช่
ปีนี้ยังไม่หลุดนะ
โอ้
<laughs> ย้ำเลย
วิ่งตัวใดค่ะงวด
ย้ำเลยใช่ไหม
ครับงวดนี้วิ่งสี่กับห้าครับผม
นี่ เข้าทั้งป
วิ่งนี่ยังไม่หลุดีเลย
ครับ ยังครับ
อ่า เอฟ ซี ครับ ขนลุกเลยปีหกแปดยังไม่หลุดว่างั้นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ฟังชัดๆจากปากน้องเบลเลยนะฮะ
ใช่
อืม
บางคนว่า อ่า จะวิ่งบนหรือล่างได้หมด
ได้หมด
ครับผมได้หมด แล้วก็มาด้วยกัน
วิ่งสี่กับห้าเข่า
ครับ
ครับผม
เข่าเบิดปีเลยบ่น้องเบล
แม่นครับ เข้าเบิดปีครับผม
ครับ
อื
ยังเข้า
ม
อืม
อยู่
ครับ
ครับ
ห้ามพลาดเข้าทั้งปีนะค
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ เป็นแนวทาง
ะ